สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะนำเสนอละครเรื่องแม่เลี้ยงทางช่อง 3 ละครแนวโรแมนติกดราม่าผลงานจากค่ายทีวีซีน ที่ได้พระนางเคมีใหม่กองทัพพีค ประกบคู่ครั้งแรกกับอุ้มอิษยา พร้อมด้วยนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่ง อาทิ แอน สิเรียม ลีน่า ลลินา แจ็บ เพ็ญเพ็ชร เข็ม รุจิรา โบ๊ท ธารา แอนวาสนา ซีน ภัสธรากร และอีกมากมาย เป็นเรื่องราวการแต่งงานที่ถูกตราหน้าว่าแย่งเขามาของพลอยแสง คุณหนูตระกูลผู้ดีตกยากเพราะครอบครัวล้มละลาย กับอารันนักธุรกิจหนุ่มฐานะดี เขาหลงรักพลอยแสงตั้งแต่แรกเห็น ผู้ชายที่พลอยแสงหวังจะจับเพื่อเป็นบันไดให้เธอกลับสู่ความร่ำรวยอีกครั้ง โดยรู้อยู่แล้วว่าอารันคือผู้ชายที่ปนาลีรักและกำลังจะแต่งงานด้วย ปนาลีคือเพื่อนสมัยเรียนลูกสาวแม่ค้าขายหมูในตลาด ที่ร่ำรวยมาจากการขายที่ดินมรดก ถึงแม้จะรวยขึ้นมา ภูมิหลังที่เป็นลูกแม่ค้าก็ยังถูกเพื่อนเปรียบเทียบกับลูกผู้ดีเก่าอย่างพลอยแสงอยู่เสมอ สร้างความเกลียดชังให้กับปนารีทำให้เธอคอยหาเรื่องพลอยแสงไม่เว้นแต่ละวัน และเมื่อพลอยแสงเอาคืนแทบกระอักด้วยการแย่งผู้ชายที่ปนาลีหลงรัก และหมายมั่นจะแต่งงานด้วย ปนาลีจึงจองล้างจองผลาญพลอยแสงทุกวิถีทาง เป็นความแค้นที่ทวีคูณมากขึ้น ปนาลีจึงครองตัวเป็นโสดมาตลอดหลังจากอกหักจากอารัน และเธอก็ไม่เคยลืมความแค้นว่าพลอยแสงคือคนที่ทำให้ตัวเองต้องเป็นม่ายขันหมาก พลอยแสงแย่งอารันมาจากปนาลีได้สำเร็จ โดยไม่รู้ว่าความจริงแล้ว อารันแอบมีลูกกับกันตา สาวใจแตกที่แอบวางแผนจับอารันด้วยการปล่อยให้ตัวเองท้องเพื่อหวังเงิน อารันรับเลี้ยงลูกไม่รับแม่ และเมื่อเขาแต่งงานกับพลอยแสง จึงบอกความจริงเลิกลูกติดให้พลอยแสงรู้ พลอยแสงตกกระไดพลอยโจร ต้องกลายเป็นแม่เลี้ยงของดารินการ เด็กหญิงวัย 12 ปีไปโดยปริยาย หลังจากที่พลอยแสงแต่งงานกลายเป็นคุณผู้หญิงของบ้านอารันและเป็นแม่เลี้ยงได้ไม่นาน อารันก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ทิ้งดารินการซึ่งยังเล็กและถูกแม่แท้ๆคอยเป่าหูว่าแม่เลี้ยงไม่มีทางรักลูกเลี้ยงจริง แถมอารันยังทำพินัยกรรมมอบอำนาจสิทธิ์ขาด และจะยกมรดกให้กับดารินการเมื่อไหร่ก็ได้ ที่พลอยแสงเห็นสมควร ท่ามกลางความงุนงงของทุกคนว่าทำไมอารันถึงได้ทำพินัยกรรมแบบนี้ กลายเป็นการตอกย้ำให้ดารินการเข้าใจว่าพลอยแสงไม่หวังดีกับเธอและมรดกของเธอ สร้างความเกลียดชังขึ้นในใจของลูกเลี้ยง และพยายามทำทุกทางเพื่อกำจัดพลอยแสงแล้วทวงสมบัติของตนคืน ในระหว่างที่อารันยังมีชีวิตอยู่ พลอยแสงได้พามิริน เด็กสาวรุ่นราวคราวเดียวกับดารินการที่กำพร้าแม่ เธอเป็นลูกของคนขับรถในบริษัทของพลอยแสง พ่อของเธอติดคุกข้อหาขับรถชนคนตาย มาหาอารัน เช่นเดียวกับตอนที่อารันพาดารินการมาหาเธอ และขอรับเลี้ยงมิรินไว้ในบ้านอีกคน ดารินการคุณหนูอารมณ์ร้อน เธอเกลียดทั้งพลอยแสงและมิริน และคิดว่าทั้งคู่จะมาแย่งของที่เป็นของเธอไป เด็กทั้งคู่จึงไม่ค่อยลงรอยกัน มิรินเป็นคนกตัญญูและมีความคิดที่ไม่ทำให้ตัวเองเจ็บปวด จึงอดทนกับดารินการมาตลอด โดยเอาความกตัญญูต่อพลอยแสงเป็นที่ตั้ง นับวันความไม่กินเส้นของเด็กทั้งสองยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ เมื่อทั้งคู่ดันชอบพริษลูกชายของมารตีเพื่อนบ้านรั้วติดกันพลอยแสงให้มารตีช่วยสอนพิเศษให้กับดารินการและมิรินทำให้ทั้งสามคนรู้จักและสนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็ก ดารินการและมิรินชอบพริษทั้งคู่ แต่พริษกลับแอบชอบมิริน โดยที่มิรินและดารินการไม่รู้ มีเพียงมิรินที่เข้าใจไปเองว่าดารินการกับพริษต่างฝ่ายต่างมีใจให้กัน เมื่อเติบโตขึ้น ความสัมพันธ์ของทั้งสามห่างหายไปสักพักหนึ่ง หลังจากพริษได้เดินทางไปต่างประเทศกับแม่ และครอบครัวใหม่ของแม่ จนในที่สุดเมื่อพริษกลับมา ความรู้สึกสมัยเด็กจึงย้อนกลับมาอีกครั้ง ก่อนที่พริษจะกลับ ดารินการแอบคบกับภูวิน เพราะความว้าเหว่ไม่มีใคร ภูวินคือญาติห่างๆที่ปนารีรับเลี้ยงไว้ในบ้าน โดยที่จุดประสงค์ในการอุปการะ คืออยากให้ภูวินคอยดูแลรับใช้เธอไปตลอด แต่การเลี้ยงภูวินของปนาลีเป็นการเลี้ยงแบบเข้มงวด และควบคุมแบบเป็นเจ้าชีวิต ส่วนภูวินก็เก็บซ่อนความคับแค้นใจมาโดยตลอด และหาทางเอาคืนปนาลีเช่นกัน ผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวพันในชีวิตของภูวิน คือคนที่เขาต้องการใช้เป็นเครื่องมือเพื่อความสำเร็จ และเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของตน หนึ่งในนั้นคือพลอยแสง หญิงสาวที่อยู่ห่างจากภูวินพอสมควร แม่เลี้ยงและลูกเลี้ยง ดันพอใจผู้ชายคนเดียวกัน ไม่มีใครเดาใจภูวินได้ ว่าคนไหนคือตัวจริง และคนไหนคือหมากบนกระดานที่เขาจะเขี่ยทิ้ง พลอยแสงศัตรูคนสำคัญ คือเป้าหมายที่ดารินการจ้องจะกำจัด เพื่อทวงคืนมรดก จนมาถึงวันนี้พลอยแสงจึงกลายเป็นศัตรูหัวใจของดารินการเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่ง โดย character ของตัวละครคนที่ 1 กองทัพพีค รับบทเป็นพริษมีนิสัยอบอุ่น รอมชอม ใจเย็น และพยายามเข้าใจคนอื่น แม้บุคลิกภายนอกจะดูใจดีขี้เล่น แต่ที่จริงเขาเป็นคนรอบคอบ ละเอียดถี่ถ้วน ฉลาดและมองปัญหารอบด้าน พริษเป็นเพื่อนบ้านของพลอยแสงและสนิทกับมิรินมาก เป็นเหมือนพี่ชายที่คอยช่วยเหลือ ห้ามปราม และแก้ปัญหาให้กับมิรินเสมอ เขาเป็นคนที่เข้าใจปัญหาของดารินการเพราะพ่อแม่ของพริตก็หย่าร้างเหมือนกัน เลยเข้าใจความรู้สึกของเด็กบ้านแตกได้ดีกว่ามิรินทำให้พริตไม่ตำหนิการกระทำของดารินการ แม้จะไม่เห็นด้วยก็ตาม คนที่2อุ้ม อิษยารับบทเป็นมิริน เธออายุเท่ากับดารินการ และเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตั้งแต่เด็ก มิรินเป็นเด็กชาวบ้านจนๆ พ่อของเธอติดคุกเพราะขับรถชนคนตาย เธอได้รับการอุปการะจากพลอยแสง เลยเจียมตัวว่าเป็นเพียงคนที่มาอาศัย ไม่ใช่ลูกหลานเจ้าของบ้าน เธอจึงไม่คิดจะเรียกร้องอะไรจากพลอยแสง ไม่ว่าพลอยแสงจะทำอะไร จะรักหรือไม่รัก หรือลำเอียงเข้าข้างดารินการอย่างออกนอกหน้า มิรินก็อดทนและปล่อยวาง มีเพียงความกตัญญูต่อพลอยแสงเป็นที่ตั้ง เป็นคนที่เหมือนจะใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ แต่ถ้าเลือดขึ้นหน้าก็ไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมทั้งสิ้น คนที่ 3 ลีน่า ลลินา รับบทเป็นดารินการ มีนิสัยหยิบโยง รักสบาย ไม่ชอบทำงาน กล้าแสดงความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา เวลาไม่พอใจก็จะใช้วิธีประชดประชัน เหน็บแนม หรือแสดงพฤติกรรมต่อต้าน ภายนอกดูเหมือนจะเข้มแข็ง แต่ที่จริงแล้วจิตใจเปราะบางโหยหาความรัก และคิดว่าแม่เลี้ยงไม่รัก และพ่อก็ตายจากไปแล้ว นอกจากนี้ดารินการยังเป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วหลงหัวปักหัวปำ หูเบา เชื่อคนรักทุกอย่าง แต่ขณะเดียวกันก็เป็นคนรักแรงแค้นแรง เวลารักใครจะทุ่มสุดตัว แต่พอเกลียดก็จะเกลียดสุดขั้ว พร้อมทำลายพินาศได้เช่นกัน คนที่ 4 แอน สิเรียม รับบทเป็นพลอยแสง มีนิสัยค่อนข้างไว้ตัว ใจเย็น ไม่พูดคำหยาบ แม้แต่เวลาทะเลาะก็ยังพูดจาสุภาพมีเหตุผล พลอยแสงถูกอบรมโดยคุณย่าของเธอสอนให้วางตัวอยู่ในศีลธรรม พูดดีคิดดีทำดี แต่เนื้อแท้ของพลอยแสงเองเป็นคนอ่อนนอกแข็งในและน้ำนิ่งไหลลึก ซ่อนความรู้สึกเก่ง ใช้สติมากกว่าอารมณ์ กล้าได้กล้าเสีย แต่ถ้าหลังชนฝาก็พร้อมจะโหดร้าย เจ้ามารยาได้อย่างคาดไม่ถึง แม้ภายนอกจะดูอ่อนหวานเป็นนางฟ้าอยู่ตลอด ทำให้คนรอบข้างตามไม่ทันความร้ายกาจของเธอ คนที่ 5 เข็ม รุจิรา รับบทเป็นปณาลี เป็นคนรักการเข้าสังคม ขี้หมั่นไส้ ไม่เก็บอารมณ์ คิดอะไรก็แสดงออกมาทันที ชอบให้คนสรรเสริญเยินยอตามประสาคนหลงตัวเอง ปณาลีเติบโตมาในตลาดสด อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ทุกคนไม่ยับยั้งอารมณ์ เวลาโกรธก็ที่จะด่าทอกันอย่างหยาบคาย และได้เห็นเล่ห์เหลี่ยมกลโกงของคนในตลาดมาตั้งแต่เล็กจนโต บ่มเพาะให้ปณาลีเป็นคนฉลาดมีไหวพริบในเชิงธุรกิจ จะทำอะไรก็คิดแต่ผลประโยชน์เป็นหลัก การอุปการะภูวินสำหรับปณาลีเลยเป็นแค่การลงทุน เพื่อให้ภูวินโตขึ้นมาช่วยทำงานให้ และคอยรับใช้ปณาลีไปจนแก่เฒ่าเท่านั้น เธอเกลียดพลอยแสงแบบอาฆาตฝังใจ ยิ่งตัวเองเหงาเท่าไหร่ ก็ยิ่งเกลียดพลอยแสงมากขึ้นเท่านั้น คนที่ 6 แจ็บ เพ็ญเพ็ชร รับบทเป็นอารัน เป็นคนเงียบๆ แต่มั่นใจในตัวเอง เขารับช่วงต่อกิจการจากพ่อแม่ของเขา มองจากภายนอกเหมือนจะเป็นคนที่อยู่ในกรอบในระเบียบของสังคมทุกอย่าง อารันแอบมีลูกกับกันตาสาวใจแตกที่จ้องจะจับเขาจนมีลูกด้วยกันหนึ่งคนคือดารินการ จนทำให้พลอยแสงภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายกลายเป็นแม่เลี้ยง คนที่ 7 โบ๊ท ธารา รับบทเป็นภูวิน เป็นคนฉลาด มีไหวพริบ อ่อนโยน มีเสน่ห์กับผู้หญิง ตัวจริงของเขาเป็นคนเก็บกด ขมขื่น เพราะต้องสะกดความแค้นความเกลียดชังที่มีต่อปนาลีเอาไว้ ภายใต้ท่าทางที่อ่อนน้อมกตัญญูรู้คุณ ภูวินจึงกลายเป็นคนที่อำพรางสีหน้าเก่ง และเชื่อว่าเงินคืออำนาจ คนที่ 8 แอนวาสนา รับบทเป็นกันตา แม่ของดารินการ จบการศึกษาแค่ม.ต้น พอตั้งท้องตอนอยู่ม.ปลาย ทำให้เรียนไม่จบ กันตามักจะคอยยุยงให้ดารินการเกลียดชังพลอยแสงอยู่เสมอ และคนที่ 9 ซีน ภัทรากร รับบทเป็นนิชมน เป็นคนฉลาด รอบคอบ ทันคน เอาใจคนเก่ง เจ้าเล่ห์และโลภ เพราะสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็ก แต่เป็นคนกตัญญูรักครอบครัว อยากจะหาเงินมากๆให้พ่อแม่สบาย เลยเหมือนจะกระวนกระวายร้อนรนอยู่ในใจลึกๆ เพราะรู้สึกว่าตัวเองขาดแคลนอยู่ตลอดเวลา ซ่อนอารมณ์เก่ง ในอีกด้านหนึ่งเป็นคนทุ่มเทให้กับคนรักมากๆ หวังจะสร้างครอบครัวกับคนรัก แต่เป็นคนอารมณ์รุนแรงเวลาโกรธ เลือดเย็น ใจแข็ง ใจคอเด็ดเดี่ยว ถ้าตัดสินใจทำอะไรแล้วก็จะไม่ยอมถอย ระหว่างความรักต่อภูวิน ผู้ชายที่เข้ามาเติมเต็มและช่วยดูแลคุ้มครอง เป็นคนที่เธอต้องการในชีวิต กับความรักของแม่ที่มีต่อดารินการลูกเลี้ยง ที่คอยจ้องวางแผนทำลายล้างเธอทุกเวลา แม่เลี้ยงอย่างเธอจะเลือกเส้นทางไหน และความรักที่มั่นคงของพริษจะต้านทานคำขอร้องของพลอยแสงได้อย่างไร หรือว่ามีรินคือผู้เสียสละที่แท้จริง ที่ยึดมั่นความกตัญญูยอมหลีกทางให้กับดารินการเพราะคำขอของพลอยแสง ติดตามชมกันได้ในละครเรื่องแม่เลี้ยง ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 ออกอากาศตอนแรกวันจันทร์ที่ 20 มกราคมค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และสามารถโดเนทมาสนับสนุนช่อง Kwang KTS ได้เลยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย